สวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามซอง
แล้วก็ ช่างจะคิด
สมัครรักเธอนะครับ ตอนนี้เราเป็นยูทูบเบอร์ทั้งหมดเลยทั้ง3คนครับ มันสั่นนะว่าไปอะ ลอตเตอรี่ ไปได้80 บาทครับ
มีท่าด้วย
คือโกโก้ไข่มุก
ไข่มุกมันมาเพราะมันต้องมีท่า
โอ้โห
โอ้
นี่ฟังเสียงฟังเสียง
ปั๊บ
โอ้โห
สิมังมีท่าไหม
ยังไม่บ้างครับ ไปที่ร้านตัดผมก่อนครับ
เดี๋ยวมันเขียนนะ
นี่คืออะไรครับ ตังค์ไม่พอมั้งชิมเลยไหม
เดี๋ยวเราไปซื้อกับข้าวไปนั่งกินหน้าบ้านก็ได้
อ๋อ
นะ
ร้านไหน จำได้
มันสั่นเว่า
หวานแต่
หวานเต้ๆเหรอ เราไป
โอเคเอาไปเลย สตาร์ทบีบเบรกข้างนี้ก่อนแล้วสตาร์ทไปเลย โอ้ ไปครับไปน้ำมัน
โอ้โห สวัสดีตอน ค่ำๆมืดๆครับ อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ก็วันนี้เราจะมากินอาหาร หรือว่ามาดูนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นงานอะไรนะครับ ผมก็ไม่เคยมาที่นี่ครับ รู้สึกคนเยอะมากครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูนะครับผม ตอนนี้ก็มากับน้องซีเดินกับกุ๊กไก่นะครับ นี่ครับทักทายหน่อยตั้งแนว ตลาดนัดลุ่น
เรียบด่วน
เล็บลุ่น
เรียบด่วนใช่
โอเคตลาดเล็บลุ่น
ใช่
ที่บางนาใช่ไหม
ไม่ใช่นี่อยู่รามอินทรา
รามอินทราอ๋อ
รามอินทราอยู่ใกล้ๆบ้านเรา
โอเคจะไกลมากเลยมันไกลมากนะ
ใกล้ใกล้แต่รถมันติด
โอเคไปเลยแต่เพลงลังไม่เป็นไรมั้ง
ใกล้นิดเดียวเอง เออ
คลิปเที่ยวไทยแลนด์นี่ก็อาจจะเป็นของกินเยอะกว่านะครับ
ฝั่งนี้เลยจะเป็นร้านของกิน ใช่ไหม
เอาเราไปทางไหนครับ
อันนี้เลยเป็นร้านของกิน นี่แถวนอกแถวนอกโอ้โหเห็นสาววิ่งเข้าหาเลยโอ้โห
เอาละครับท่านผู้ชมรอติดตามชม ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ติดเลยอยากกินอะไร ก๋วยเตี๋ยวไหม
นี่
บะหมี่ไหมก๋วยเตี๋ยว อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
KXAW ขอบคุณเป็นอะไร
เขาเรียกอะไรนะ
เอาละครับมีของกินเยอะแยะนะครับตลาดนี้ครับผม
แต่ถ้าชอบเนี่ยมันจะมีปูมีกุ้งแต่เราจะไปกินซีฟู้ด
อะไรครับซี่โครงหมาร้องไห้
มาแล้ว
จัดไปหายากนิดหน่อย
แต่คนเยอะมาก ร้านนี้ครับเป็นตลาดนะ
ตลาดนี้เสียงเพลงดังมากเลย ซื้ออะไรซื้อเลยครับ
ไปหารองเท้ากินก่อนไปเดี๋ยวค่อยมา
ไปได้ทางไหน
ข้าวสวย
เอาไปดูอะไรครับ
แต่เผ็ดหน่อยนะ
อันนี้คือไส้กรอกอบชิ้นหรือเปล่าครับ
นะเรากินก็แก๊กกันดีกว่า
ไปเลย
มาไปทางนี้
อะไรก็ เอากลับทางเดิมได้เหรอ
เอาเราจะเดินอ้อมไหม
ได้ก็ได้ดูรอบ
ได้อ้อม
ชามูที่เราโทรศัพท์สั่งเมื่อกี้เนี่ย ดู สวัสดีครับหลายท่านที่ติดตามช่องของสมาร์ทรักเธอนะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้าน
เล้งมันคือกระดู กซี่โครง หมูอ่ะแล้วก็เขาจะเอาไปต้ม
เล่นนะ
จนแบบมันเปื่อยๆแล้วก็ใส่พริกสด
อะไรกันนี่คืออะไรหมู
เล้งนี่
มันเหมือน
เล้ง
เลย
ที่เรากินเมื่อวานไหม
อ๋อ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนครับ
โอเคน้ำนี้ต้องมีระบบเปิดด้วยนะครับ
มันจะใส่พริก
ใส่พริกสด
ไม่มีประกันหรือเปล่านะครับ
แล้วแบบพริกนี่เป็นแบบ โอ้โหตกใจอ่ะ
เห็นมากเลยขนาดตกใจขนาดนั้นอ่ะ
มันไม่ได้เชิงเผ็ดมากเราเรียกว่าแซ่บดีกว่าพี่เอาตรงๆนะพี่ก็ไม่เคยกินเจ้านี้เหมือน
ก็มีคนมากินเยอะมากครับ
นะแต่ว่าพี่ก็เคยไปกินหลายที่
เนี่ยน้องก็ยังถ่ายนะครับวันนี้ก็ถ่ายทุกคนเลยนะครับ
เป็นไงเดี๋ยวชมนะ
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้ยตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดที่เรียกว่าสุดยอดที่สุดละเรียบด่วนนะ
ตลาดลืมแล้วชื่ออะไร
เรียบด่วน
เล็บลวน
เนี่ยรามอินทรา
เล็บลวน
เรียกยากจัง
เอาน้ำนี่ต้องเปิดแล้วน้องสีเดินลองเปิดน้ำดูก่อนว่า
มันไม่ยาก เรียบด่วนคือเรียบทางด่วนเนี่ยทางด่วน
อ๋อ
อ๋อ
โอ้
โทษทีครับอันนี้เปิดแบบนี้ใช่ไหมปุ๊บใช่ไหม
ดึงเลยดึงเลย
ปั๊บโอ้โห
เสิร์ฟเลย
เรียบด่วนคือเรียบทางด่วน
เฮ้ย
ตรงนี้จะเป็นทางด่วน
เขาต้องใส่ของเขาก่อนนะคะ
เอาแก้วมาไว้ชัดๆหน่อยอ๋อนี่ครับ
นี่อันนี้หมูจิ้มแจ่ว
ใส่ได้
หมูจิ้มแจ่วโอ้โหมาแล้วปลาจิ้มแจ่ว
มาแล้ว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 
แล้ว
อันนี้ครับซี่โครงไม่เหลือใช่ไหม
นี่คืออะไรนะที่เราสั่งเลยเหรอ่
เล้งใช
โอ้โหจานใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
โห
โอ้จานใหญ่ครับจานใหญ่ครับ
โทษทีครับ
น่ากิน
โอ้ย
โอ
มาก
สีเลือดตกใจเลย
้
โอ้ยอันนี้คือน้ำซุป
หอมมากเลยอ่ะ
สิเดี๋ยวนะถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเอาหน้าใกล้ๆใกล้ๆตู้นี่ก็ได้
ใช่ไหมครับเราเติมใช่ไหมอ๋อ
เฮ้ยหนูยกไหวไหม
โอ้ยกไม่น่าจะไหวนะแต่ก็ลองดูได้นะ
ยกไม่ไหวไม่ไหวไม่ใช่ไปให้นั่งลงตรงนี้เอาหน้าลงนี่ก็เอาหน้าลงทุกคนเท่านี้นี่กูไก่ถ่ายเลย
สอง เอาหน้าลงมา
เอาหน้าลงอีกแล้ว
โอ้ ยกไหวไหมสองมือไหวอยู่
ไม่ต้องไหวมาหายมา
ไม่หนักไม่หนัก สองมือนะโอ้สิเลิน ยกเลยโอ้โห
เฮ้ยเขายังยกไหวเราก็ต้องยกไหว
โอ
แต่ต้อง
้
ระวังระวัง
ขอให้มองกล้องนี่หน่อย
เดี๋ยวพี่ถ่ายกล้องให้นะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะยกมานิดนึงยกอีกนิดนึงโอเคแป๊บนึงนะ
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้สิเลินเอาหน้ามาใกล้ๆนิดนึง ในหน้านิดนึง
เป็นไงเป็นไงหนักไหม
เดี๋ยวถ่าย
เอามองกล้องนี่หน่อย
กล้องนู้นก่อน
ปั๊บปั๊บโอ้สวยสวยครับ น่ารักมากครับ
โอ้หนักมากเลยเหรอ แป๊บนึง โอเค
อ๋อละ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 
ความเลย
โอ้โหโทษทีครับ
ละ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 
อันน้ำตั้งหากหรือเปล่าแยกน้ำใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยมันน่ากินมาก
น้ำซุปตั้งหากใช่ไหมครับ
อันนี้สามารถเพิ่มได้สมมุติว่าเราน้ำซุปไม่พอ
อ๋อไม่ใช่ว่ากินนี่ใช่ไหม
แต่กินนี้ก็ได้
อ๋อไม่รู้ไงเรา
เฮ้ยมันน่ากินมาก
<laughs> คือมันเหมือนน้ำซุปอ่ะถ้าไม่พอเราสามารถเติมได้หรือว่า
ใหญ่มากเลย
อ๋อทำไมไม่เอาช้อนมาเสิร์ฟจริงๆในนี้อยู่นี่
เราตักกินเลยก็ได้ นี่ซอสอยู่ตรงนี้
ผมคิดว่าที่เชียงตุงเอาช้อนไว้ต่างหากนี่ไว้ต่างหากไง
แซ่บหลาย
ที่เชียงตุงจะแยกกันใช่ไหม
อ๋อ ไม่เขาจะมาเสิร์ฟไม่เอานี่ไงตะกิบมาเสิร์ฟด้วยไง ส่วนมากที่นี่ไม่ใช่ตะกิบ
เดี๋ยวรอข้าว
ค่ะ
เอาเลยครับช้อนครับบริการตัวเองนิดหน่อยครับ
เดี๋ยวรอข้าวนะเดี๋ยวรอข้าวแล้วเดี๋ยวเราก็จัดกันเลยถือว่าใหญ่มากนะ นี่ขนาดสั่งวะลิ้นพันละสั่งอันเล็กนะ
นี่แหละอันเล็กอ่ะ
โอ้ ก่อนด้วยการพามากินแบบนี้ ใช่ไหม Seem Hug
นะครับผมจัดไป
<laughs> แต่เดี๋ยวเราสองคนจะไปแอบกันโอ้ย
เดี๋ยวไปกินนะ
มาแล้วมาแล้ว
เป็นไงรสชาติเผ็ดบ่ บ่เผ็ดก้า
เฮ้ยอร่อยเหรอชอบไหม
นี่มาแล้วเด็กเสิร์ฟหล่อๆมาแล้วครับ
เห็นไหมพี่ว่าถูกใจสีเลย
เผ็ดแค่เนี้ย จิบจิบ
จิ๊บจิ๊บแล้วโอ้
แรง
ได้อยู่แล้ว
ข้าวมาแล้วข้าวมาแล้วเอายกข้าวไปยกข้าวไป
เอาเลยเข้าใครเข้ามัน
ว้าวใหญ่มากเลย
โย่ เอาชิมก่อนชิมก่อนเปิดงานเปิดตัว
ใครเปิด ใครเปิด
เปิดเลยไม่เป็นไร
เฮ้ย คือมันอร่อยมากเลยนะเนื้อมันก็อร่อยมาก
อันนี้เป็นซี่โครงใช่ไหมซี่โครง
อะไรครับ เป็นร้านดังของที่เนี่ย
ที่ตลาดนี่เหรอ
นี่เหรอ
ที่ของตลาดนี้
ผมไม่กินน้ำดีกว่ามันเผ็ดผมกินเนื้อดีกว่า
อืมอร่อยมาก เปรี้ยวเผ็ด
หิวแล้วครับขอเปิดงานก่อน
ขอเปิดงานก่อนเลยโอ้โหสองคนแม่พอกินกับข้าวลงตัวขึ้นไหม
ว่าพอดี
แต่ก็ยังเผ็ดอยู่นะแต่ก็คือกินเนื้อน้อยหน่อยไอ้กิน
ไม่ได้
คือยังไงมันก็เผ็ดอยู่
น้ำน้อยหน่อย
อร่อยอร่อย
เอานี่ไหมเอานี่ไหม
โอ้ยสีเลินแกล้งครับ
ลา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 เดี๋ยวกินเองเดี๋ยว
เอากินโชว์หน่อยโอ้โ
สีเลินลองป้อนนี้สี
กินเอง
ห
เลินลองป้อนกล้าไหม
เดี๋ยวหนูกิน
ไม่เอา
ซิมฮักกล้าไหม
เอง
ผมไม่กิน
ไม่กล้าใช่ไหม
มันเผ็ด
อย่าว่าแต่ Seem Hug พี่ก็ไม่กล้า
ไม่กล้าเหรอทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
โอ้โห
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้โหดูนะ
โอ้ทำไมจานใหญ่ขนาดเนี้ย
โอ้ยดูสีเลินนะ คือเอาให้จุใจกันเลยทีเดียว โอ้ยถูกใจเขาเหลือเกินนะคนนี้
กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย
กดไลค์แล้วโอ
เขาไม่ชอบอาหารทะเลเดี๋ยวไปกินอาหารทะเลนี่เขาเลย
้ เออ Seem Hug อยากกินอาหารทะเล
โอ้โห
อืม
แต่สีเลินจะไม่แบบ
อร่อยมาก
ไม่เอาครับ
แต่สีเลินแบบชอบรสชาติแบบนี้นะ
ชอบมาก
สีเลินจะชอบกินหมูนะจะไม่ค่อยชอบกินอาหารทะเล
แต่ผมอาหารทะเล
นี่ครับเลย
มากเลย
เยอะกว่า
แสงแซ่บอาจจะถูกใจสีเลิน
อันนี้ชิมก่อนนี่จะเปลี่ยนหรือเปล่า
กินหมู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 อันนี้เมนูเขาแนะนำด้วย
อันนี้ เขาแนะนำนะครับ
หมูแจ่วหมูจิ้มแจ่ว
หมูอะไรก็หมูจิ้มเจียว
หมูจิ้มแจ่ว เหมือนหมูย่างอ่ะ
แจ่ว
ไม่รู้ว่าเผ็ดหรือเปล่าน้ำจิ้มนะ
ไม่น่าเผ็ดนะ
โอ้พริกมันสุดยอดเลย
โอ้น้ำลายไหล
ชอบมาก
โอ้โหสีเลินถูกใจเลยนะ
ครับ
เป็นไงสินะ โอ้ย
ไม่ต้องเสีย
ผมไม่เคยมากินนะร้านนี้นะลอง
เป็นไงรสชาติ
โอ้ว่ะสุดยอดเลยพริกขี้หนูออกชัดเจนเลย โอเคเดี๋ยวขออนุญาต
อันนี้ยังมีพริกเยอะกว่า
จัดไปเลยจัดไปเลย อันนี้คือน้ำซุปที่ต้องราดเพิ่มนะถ้ามันหมด
เออราดเลยราดเลยเต็มที่เลย
เอาละครับก็กินต่อไปนะครับเสียงเพลงดังมากครับ
เอาพูดอะไรหน่อยแล้วพูดอะไรหน่อยโอ้โหไม่วางช้อนเลย
หวานแต๊ะ
แซ่บ
เบเจอร์จังเพชร
ไหนดูตาหน่อยดิไหนดูตาหน่อย
เพชรวะ เออเยอะ
โอ้นี่เป็นเล้งแซบนะครับ
ปิดคลิปก่อนนะคะเดี๋ยวเรา
ที
โอ้ปิดทำไมยังไม่กิน
ไปกิน่ต่อ
ตลาด
เจเลย
เดี๋ยวเราไปกินต่อ
เลียบด่วนนะโอ
เอาครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจอาหารเล่น
้ เ
อะไรนะ
แซ่บ
ล้งแซบ
เล่งแซ่บ หวานแต่ๆนะครับ
หวานแท้ๆเลย
กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจของเราครับผม อโยโย่
โอ้พริกขี้หนูนี่ออกแบบชัดเจนเลย
เปลี่ยนไหนหิวแล้วไม่ต้องเคกินก่อน
นี่มันต้องตักมาแล้ว มือเลย แบบนี้
เป็นเผ็ด
Seem Hug
โอ้โห
ขี้หมูอ่ะไม่เผ็ด น้ำซุป โอ้อร่อยว่ะ พี่ก็ไม่เคยมากินเจ้าไหน โอ้อร่อยเลย
นะ ผมเลยพี่เขาหมดแล้ว <laughs> โอ้มันใหญ่เกินไปเลย
อร่อยอ่ะ
อร่อยมากเลย คลิปก่อนนะครับเสียงเพลงดังมากเลยนะครับ ดูน้องกินก่อนเท่านั้น <laughs>
กินแล้วเด้อ
เอาแล้วไม่กัดเลยพี่กุ๊กไก่วะ
เดี๋ยวก่อนสิ
หวานก็
ตอนปิดกล้องอะทำแน่
โอ้ ยังไม่ปิดเท่านั้นตั้งกล้องก่อน
ไม่ปิดก็ไม่ปิด
<laughs>
<coughs>
ไม่
โอ้กลิ่นพริกหอมมาก
กลิ่นพริกชัดเจนมากเลยนะ
ใช่
แล้วเนื้อแบบนุ่ยนุ่ยแบบนุ่ยเลย
โอ้โห
ฮัลโหลว่าไงยุ่งอยู่ ยุ่งอยู่ว่าไงมีอะไร
นี่น้องกิน
เฮ้ยในมันหวานหวานเนาะ
เออไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่เดี๋ยวแค่นี้ก่อน
เล็ม
อยู่กรุงเทพนี่แหละ เออรับแขกอยู่ไง โอเคโอเคเดี๋ยวโทรหาเดี๋ยวโทรหาโอเคเดี๋ยวโทรหาเดี๋ยวโทรหาเดี๋ยวโทรหา
ครับสุดยอดนะครับ สุดท้ายเลยเพื่อนสวยกินเลย <laughs> เดี๋ยวร้องไห้เหรอตอนนี้
เจ็บ
เอ้ยน้ำ
เออหมดแล้วครับ หวานเด็ด
น้ำ
เอ้า
เอาน้ำเทใส่นี้ก็ได้แล้ว น้ำ
โอ้สาม
เห็นปะ เป็นไงบ้างสิครับ
โอเคครับลองร้องไห้
หน้าแดงนะ
เออ
หมดแล้ว
อยู่ข้างหน้านี่พี่กุ๊กไก่รับผิดชอบหมดเลยครับ
อุ้ยพี่กุ๊ก พี่กุ๊ก
ไม่ต้องเลย
ขนาดนี้เลยเหรอ
น้องสีเหลืองต้องกินเยอะ
พี่ถ่ายคลิปตอนแกแทะไว้ด้วย
เออ นี่หนู ของหนูแค่ชิ้นเดียวเอง
ที่เหลือแกมาไว้ในจาน
เออ อร่อย
เป็นไงบ้างเสร็จเลยอร่อยปะ
อร่อยอร่อย
ชอบมาก ยิ้มได้แล้ว
ต้องไปทำที่บ้านต้องไปทำที่บ้านกินแต่ Seem Hug นี่หน้าแดงเลยนะเจอพริกเข้าไป
มากดีมาก
ดูก่อน
อยากกินแบบนี้ทุกมื้อทุกมื้อ
ไม่เอา
เพื่อที่จะฆ่า Seem Hug
ตายแน่ๆแบบเนี้ย อาจจะมีผลมันเกิดขึ้น
แบบนี้ผมต้องเฉยต้องรับผิดชอบนะไม่ต้อง
<laughs>
น้องผมเฉย
ไปเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นกันต่อเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันต่อจะเช็คบิลก่อน
ครับเช็คบิลครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะบอกมา
อ้าวเจ๊สีเหลืองกำลังจะจ่ายตังค์ครับ
เก็บตังค์ครับ
เช็คบิล ตัง ให้น้องเสด็จหยุดตังหมดแล้วนะ
คือรู้อยู่แล้วว่าเรามี
แป๊บหนึ่งเราเวียนก่อนว่าหมดไปเท่าโอ้โทษที
เดี๋ยวพี่พาไปกินในนู่นต่อ 331 บาท
อ้าวเจ๊จ่ายเลย
อันนี้น้องสีเลินเลี้ยงนะครับ
300
เพราะว่าสีเลินเป็นคนถือตังค์
ทำไมมือสั่นอ่ะ300นะ
31 เอ็ดใส่ก่อนเอ็ด1
สาม
บาทใส่ไป
มีบาทหนึ่งด้วย
แป๊บหนึ่ง
มีไหมมีไหมเดี๋ยวนะคะเดี๋ยว
เอาใส่ไป
รอหน่อยรอหน่อย
อีก30 <laughs>
เดี๋ยวจะจ่ายให้ครบเลย มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยเหรียญ10ไม่อยากให้เลย เดี๋ยวจะไปคลิปตุ๊กตาไง
เอาเหรียญ5 บาทเลยอ่ะ
ได้แล้ว
โอ้โทษทีครับนี่ครับขอบคุณมากครับ thank you อร่อยมากครับ